มี มนบัตร แปดต่อ
มือเซตได้นะ
นิสเปรอสเสิร์ฟเสมอกัน สิบสองต่อแปดโอ้เสิร์ฟดี ดีตลอดจริงๆนะครับวิภาวีวันนี้อ้าวแต่ว่าจังหวะนี้มัน สุดวิสัยนะครับโดนตบลงข้างๆตัว
นี่เปอร์เซ็นต์เสิร์ฟของวิภาวีดีมากนะครับขาวครับเซตบอลโค้งหลังว่าให้กับมนบัตร เซตนี้เธอตีทำแต้มได้สองครั้งแล้วนะครับ
หยอด ได้สวนครับกระบัดเอาครับ สุริยาให้วิภาวีโอ้โห ขึ้นด้วยความมั่นใจนะครับ จาก บอลกลางสามเมตร
ความสะใจนะครับวิภาวีหลังจากที่ตีทำแต้มได้นี่ครับตีบิดหนี บล็อกของบารอนครับ แล้วเรียกว่างัดขึ้นมาต่อไม่ได้ครับ
วิภาวี ศรีทองครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรยี่สิบสองปี